วันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังปิดล้อมบ้านต้องสงสัยที่อำเภอท่าแพจังหวัดสตูล ซึ่งสายรายงานว่าเป็นที่กบดานของนายพันศักดิ์เตบสันหรือฮูเซน คนร้ายรายสำคัญที่มีคดีติดตัวหลายคดี และเคยหนีการจับกุมมาแล้วหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่จะพลาดอีกไม่ได้
เฉพาะที่มีเอกสารนะมีหมายจับก็3ใบ มีการจับกุมตัวก่อนหน้านั้นไปฝากขังใช่ไหมพี่ฝากขังที่ศาลจังหวัดสตูลปรากฏว่า โดดหนีกำแพงศาลไปเลย
มาย้อนประวัติอาชญากรรายนี้กันสักนิดครับ ปี 2555 นายพันศักดิ์เตบสันและพวกโดนจับในคดียาเสพติด และถูกยึดทรัพย์ที่อำเภอท่าแพจังหวัดสตูล ต่อมาปี 2557 ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายพันศักดิ์ไปขึ้นศาลที่จังหวัดสตูล เขาก็ได้ก่อเหตุทำร้ายเจ้าหน้าที่และหลบหนีไป เจ้าหน้าที่เร่งค้นหาตัวแต่ไร้ร่องรอย ปี 2558 นายพันศักดิ์เตบสันร่วมกับพวกกลับมาก่อเหตุพยายามฆ่า โดยใช้อาวุธสงครามยิงเหยื่อ แต่โชคดีที่เหยื่อไหวตัวทัน เจ้าหน้าที่จึงรวบตัวเพื่อนร่วมแก๊งได้ทัน แต่นายพันศักดิ์หลบหนีได้อีกเช่นเคย ปี 2559 นายพันศักดิ์ขับรถแหกด่านตรวจและยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ทำให้เจ้าหน้าที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย จากนั้นเจ้าหน้าที่เร่งไล่ล่าจนสืบทราบแหล่งกบดาน จึงสนธิกำลังหลายฝ่าย ทั้งภาคพื้นและทางอากาศ เข้าค้นหาบ้านต้องสงสัยในอำเภอเมืองจังหวัดสตูล แต่คนร้ายรายนี้ก็ไหวตัวทันอีก หลบหนีลอยนวลได้อีกเช่นเคย
มันถอดทำไมวะ
น่าจะล้างมั้ง
กระสุน
ความมั่นใจผมขออนุญาตดู บัญชีนี่ทำ
คราวที่แล้วที่เราค้นที่ ควนโดน
ค่ะ
นะควนโดนเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ เขาไหวตัวทัน
ค่ะ
นะไหวตัวทันอาจจะเห็นเรามาไกลๆแล้วก็ไหวตัวทันเขาหนีไปได้ นะเราก็ได้วางสายแล้วก็ติดตามตลอด
อืม
ติดตามสืบสวนหาตัวตลอด จนกระทั่งรู้แน่ว่ามาอยู่ที่นี่
หลังได้เบาะแสที่กบดานล่าสุด เจ้าหน้าที่วางแผนอย่างรัดกุม แต่อาชญากรรายนี้กลับไหวตัวทันอีก และได้ขับรถกระบะฝ่าวงล้อมไป เจ้าหน้าที่จึงยิงสกัดยางรถยนต์จนรถยนต์ของคนร้ายไปต่อไม่ได้ คนร้ายจึงได้จอดรถทิ้งไว้ และก็วิ่งหลบหนีเข้าไปในสวนปาล์ม เจ้าหน้าที่จึงเร่งติดตามไป
มาถึง เขาก็ ขับรถหลบหนีเลยพอเห็นแปลกๆมาปั๊บก็ขับรถหนีแล้วก็ยิง ฝ่าวงตำรวจออกไป
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่อีกทีมหนึ่งได้นำกำลังตรวจค้นบ้านต้องสงสัยซึ่งพบอุปกรณ์เสพยาภายในบ้าน ต่อมาได้มีหญิงชายคู่หนึ่งเข้ามาในบ้านเจ้าหน้าที่จึงจับกุมตัวไว้หลังสอบสวนเขาให้การว่าเป็นหลานของนายพันศักดิ์และได้ถูกว่าจ้างให้นำอาหารมาส่งยังแหล่งกบดานนี้ ทีมไล่ล่ากระจายกำลังเร่งติดตามคนร้ายที่วิ่งหนีเข้าไปยังสวนปาล์มซึ่งตรวจพบรอยเลือดเป็นทางยาวตลอดทาง คาดว่าคนร้ายยังคงหลบหนีแต่คงไปได้ไม่ไกลมาก
ครับ ตำรวจก็ยิงล้อแตกยางแตก โดนขาเขาหน่อยแล้วก็เขาวิ่งหลบหนีมาทางนี้ก็หาปืนเจอเลย
ในที่สุดคนร้ายก็จนมุม เจ้าหน้าที่สามารถรวบตัวไว้ได้ที่บ้านหลังหนึ่งไม่ห่างจากสวนปาล์มนัก คราวนี้หากคนร้ายคิดหลบหนีอีกก็คงจะไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านมาแล้ว
ไปหน้าบ้านก่อน ไปหน้าบ้านที่รถก่อนแล้วค่อยเลยไปหน้าบ้านแล้วค่อยเลยไปลงมา
เมื่อตรวจสอบรถกระบะของคนร้าย ก็พบกับอาวุธปืน M16 พร้อมกับกระสุนบรรจุอยู่ปืนพกสั้นตกอยู่ในสวนปาล์มอีกกระบอกหนึ่ง และในที่สุดก็ปิดตำนานจอมโจรเสียที หวังว่าอาชญากรรายนี้จะเข้าไปชดใช้กรรมตามกฎหมายอย่างสาสมโดยไม่หลุดออกมาเป็นขยะสังคมได้อีกครับ